สวัสดีครับ ผมJakNatthaphonนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ไม่ได้เล่นดนตรีนะครับ มาพักผ่อนนะครับ พากระต่ายมาวิ่งเล่นแล้วผมก็มาออกกำลังกายด้วยนะครับ ไหนๆก็มาแล้วเนี่ยก็ถือโอกาสมารีวิวเลนส์กับกล้องที่ใช้ประจำแล้วกันนะครับ โดยจะเน้นรีวิวที่เลนส์ตัวที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเลนส์ที่ดีที่สุดสำหรับผมที่เอาไว้ Vlog ก็คือเวลาผมถ่ายคลิปต่างๆคนเดียวนะครับ เลนส์ตัวนี้ใช้ดีมากๆ นั่นก็คือเลนส์ยี่สิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ โดยวันนี้การรีวิวก็ไม่มีอะไรมากหรือว่าเป็นทฤษฎีมากนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นแบบตากล้องที่แบบว่ามีเทคนิคอะไรมากมายแบบในการถ่ายนะครับ เน้นแบบว่าถ่ายบรรยากาศเน้นแบบใช้งานจริงๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้เห็นตัวเลนส์ที่ใช้กันนะครับ ก็คือตัวนี้เลย ฟาบ อ่ะ ตากล้องถ่ายหน่อยให้หน่อย นี่นะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราพาจัมโบ้ไปวิ่งเล่นกันนะครับ ก็ที่นี่ก็ถือว่าเป็นที่ที่สงบนะครับ เขาไม่ให้เหมือนมีหมาเข้ามา ก็คิดว่าน่าจะปลอดภัยกับกระต่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะมีมุมประจำที่พาโบ้ไปวิ่งเล่นตลอดเลย พูดถึงระยะเลนส์ที่เป็น ยี่สิบ เนี่ยครับ คือผมชอบคือเราสามารถ อ่า วอล์กได้โดยที่เรายังเห็นหน้าเราอยู่ แล้วก็เห็นบรรยากาศข้างหลังนะครับ ยิ่งอยู่บนเครนเนี่ย ภาพมันก็จะค่อนข้างนิ่งนะครับ คนดูก็จะไม่ปวดหัว แต่ว่าอาจจะหนักนิดนึงนะครับ ก็ต้องแบบฝึกกำลังแขนกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันนิ่งยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมลองเดินนะครับ ผมลองเดินดู ถ่ายจัมโบ้ถึงแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ที่เราชอบพาจัมโบ้มาวิ่งเล่นนะครับ ซึ่งโบ้เนี่ยจะซนมากๆ โบ้ซนมากๆอ่ะ โบ้เล่นกล้องหน่อย เย้ อันนี้ก็ test ระบบโฟกัสไปในตัวนะครับ ซึ่งกล้องผมเนี่ยมันก็เก่าแล้วครับ เอ เจ็ด อาร์ ทู ผมคิดว่าโฟกัสมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก จัมโบ้ จัมโบ้ เดี๋ยวเราจะพาโบ้วิ่งนะครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ผมวิ่งตามไปแล้วครับ โบไปเลย โบไป วุบ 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 โอ้โห โอ้โห เราไม่สามารถวิ่งตามกระต่ายทันได้นะครับ มันวิ่งเร็วมาก เป็นไงบ้างโบ้ตอนนี้นะครับ โบ้เขาก็เริ่มเหนื่อยแล้วไม่ใช่แค่โบ้นะครับ ผมก็เหนื่อยครับกำลังอ้อนคุณแม่อยู่ มาให้โบ้วิ่งเล่นกันอีกสักรอบสองรอบจัมโบ้ลงมาเร็ว มาปล่อยโบ้มาเลย โบ้มา วุบวุบวุบ วุบ โอ้โหโอ้โหมันวิ่งไวมากครับทุกคน ไปจัมโบ้ไป ไปครับเราวิ่งไล่มันครับ ไปแล้วครับโบ้ไปครับโอ้โหเราวิ่งไล่โบ้ครับสเต็ปโบ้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 ครับโอ้ยโบ้ครับ เอ้ย เอ้ย โอ้ย
โอ้ยแม่เหนื่อยแล้ว
พอกัน ทั้งผมแล้วก็จัมโบ้แล้วก็แม่จัมโบ้ก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับคือโบ้เนี่ยซนมากนะครับแล้วก็บวกกับไอ้กล้อง เอ เจ็ด อาร์ ทู เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับการมาโฟกัสกระต่ายเท่าไหร่เพราะว่ากระต่ายมันวิ่งไวมากนะครับก็ก็ถือว่าให้เห็นว่ามันน่าจะพอโฟกัสได้บ้างอยู่นะครับเดี๋ยวผมต้องกลับไปดู footage อีกทีนึงก็เดี๋ยวเราให้โบ้วิ่งเล่นอีกสักพักนึงนะครับแล้วเดี๋ยวถือว่าไหนๆมาสวนรถไฟแล้วเดี๋ยวพาไปเดินดูรอบๆว่าในสวนรถไฟเขา มีบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณแม่ครับ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยมาก คือกระต่ายอ่ะมันซนมากครับทุกคนแล้วมันก็แบบมันไม่ยอมอยู่นิ่งๆอะครับซึ่งเราจะ control มันยากมากเลย แล้วผมก็รู้สึกว่าตอนนี้โบก็เริ่มแบบเหนื่อยๆแล้วนะครับเนี่ยให้ดูหน้าจัมโบ้จัมโบ้เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับจัมโบ้ จัมโบ้เหนื่อยไหมครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นและก็เลิกการถ่ายกระต่ายวิ่งนะครับไม่ไหวแล้วครับทั้งคนทั้งกระต่ายก็ ไม่ไหวแล้วจะน็อกกันอยู่แล้วนะครับ ไปครับ ปล่อยปล่อยเขาก่อนก็ได้ เขาคงอยากวิ่งอ่ะ ทุกคนครับสรุปว่าแผนการที่เราจะไปเดินรอบสวนจตุจักรก็ ไม่สามารถเกิดขึ้นแล้วนะครับเนื่องจากเมื่อกี้จัมโบ้ไปลุยบ่อโคลนครับทุกคน ดูมันครับ คือเปื้อนไปหมดเลยครับเปื้อนแบบเปื้อนจริงจังอ่ะ ผมก็เลยตัดสินใจว่า <laughs> จะพาจัมโบ้กลับบ้านแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวยังไง คลิปนี้ก็คงจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า ไม่ไหวแล้วจัมโบ้พาเลอะเทอะมากก็เดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศขาเดินกลับแล้วกันนะครับคิดว่าน่าจะได้เห็นบรรยากาศของสวนรถไฟอยู่นะครับ เอานะครับเดี๋ยวผมจะลองวิ่งดูถือว่าเทสกันสั่นดูนะครับว่า ไอ้เคนนี่มันนิ่งได้แค่ไหน พอได้ไหมครับ โอ้ย เหนื่อยไม่เท่าไหร่ครับแต่มันเมื่อยมาก signature ที่นี่นะครับที่ผมคิดว่าใครมาก็ต้องเจอก็คือกระรอกนะครับที่นี่กระรอกเยอะมากๆนะครับแล้วก็ค่อนข้างเชื่องนะครับเนื่องจากแบบ อาจจะมีคนไปให้อาหารแล้วเขาก็คุ้นเคยนะครับเดี๋ยวเรา ไปดูว่ากระรอกเยอะแค่ไหน เจอกระรอกแล้วครับเจอกระรอกแล้วครับเต็มเลยครับ คราวนี้นะครับตามมาดูครับ เราต้องอย่าส่งเสียงดังครับ เห็นไหมครับ นี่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  นี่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  โอ้ยมันหลบมันหลบมันหลบหลังต้นไม้ นี่ครับตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้สีขาว อ่า เหมือนมันพยายามแบบ จะเล่นด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองเอาของกินล่อมันดูนะครับให้ให้แฟนผมให้ อ่ะ โอ้โห กินด้วย เหมือนคนเขาคงให้จนมันชินอะนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยกลัว เดี๋ยวรอดู ไหนตัวไหน นี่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  ผมสังเกตเองเหมือนไอ้ตัวขาวๆเนี่ยมันจะดูเชื่องกว่าที่รักมีอีกตัวนึง ค่อยๆค่อยๆค่อยๆปุ๊บ โอ้โห โอ้โห ก็เป็น อันนี้เป็นอาหารกระต่ายนะครับ แต่ผมคิดว่ากินได้มันเป็นผลไม้แห้ง แหมเขากินด้วยครับ เนี่ยตัวนี้น่ารักครับ ไม่กินไกลด้วย ไม่กินไกลด้วย มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย <laughs> ไปแล้ว แจ็คอย่าเพิ่ง ค่อยๆดิ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ปึ๊บ โอ้โห น่ารักดีนะครับ แหม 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 โอ้โห โอ้ย <laughs> โอ้ลงกันมาเต็มเลย มาอีกตัวนึงครับ นี่ น่ารักจัง เนี่ยผมสังเกตเอง ไอ ไอตัวสีขาวๆเนี่ยดูมันจะเชื่องกว่า เนี่ยมันกินแบบมันไม่ระแวงเลย ปกติมันอาจจะต้องหลบแล้ว อันนี้มันก็กินให้เราเห็นเลย อันนี้เทสกล้องไปในตัวนะครับ มันก็พอจะโฟกัสได้อยู่เนาะเริ่มติดใจกันใหญ่ครับ เริ่มติดใจกันใหญ่
ลงมาลงมา
โอเคครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับ การมาพักผ่อนของผมก็ถือว่าได้พักผ่อนด้วย แล้วก็ได้มาทำคลิปรีวิวเลนส์กับรีวิวกล้องนะครับ ก็ถือว่าพอให้ดูเป็นบรรยากาศนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่ตากล้องเนาะ แบบไม่ได้ถ่ายเก่งอะไรมากนะครับ เป็นมือกีตาร์นะครับ แต่ว่าเน้นให้ดูแบบว่าเวลาเราเอามาใช้งานจริงๆ แบบคนที่ไม่ใช่มืออาชีพ ไอคุณภาพของเลนส์ ยี่สิบ มอมอ เอฟ หนึ่งจุดแปด เนี่ยมันใช้ได้ประมาณไหนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปไซส์นี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปมาลงบ่อยๆ สวัสดีครับ